ปิ้งกล้วยค่ะวันนี้ วันนี้เราหมกกล้วยปิ้งนะจ๊ะวันนี้
เขากินกว่าลาวอีกจ้ะ
ธรรมดาโลกไม่จำจ้ะ
ลาว
ถ้าเรากิน <laughs> ธรรมดามันก็จะง่ายเกินไป
ใช่
ฮ้อนๆเลยจ้าวันนี้เราจะกินกล้วยปิ้งเหิมๆกล้วยปิ้งเหิมนะจ๊ะ
หำหำไม่เหิม
เหิมหรือห่ำ
หำ บ้านบ้านคนคนอีสานคนคนไทยไอเขาเรียกว่าหำ
เอาห่ำ
คนลาวเขาเรียกว่าเหิม
คนลาวเรียกว่าเหิมห่ำ
เออบักมี่คือว่า บักมี่คือว่าขนุนขนุนบ้านเราเรียกขนุนคนอีสานเรียกว่าบักมี่
บักมี่อ่ะ
เออ
แล้วเราจะได้กินตอนไหนคะเนี่ย
สงสัยตอนหลับแล้ว
ใช่จะไม่ได้กินเลย
โอ้หวานจังวะ
ใช้เวลาตั้ง
ไม่ได้กินดอกกูว่า
มันก็เริ่มเลือกแล้วนะเพื่อนๆนี่ดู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  นี่เราก็ขึงซ้ายขึงขวาไปเถอะ
ถึงต่อไป
นี่ นี่ปาร์กไว้
หอมอยู่บ่